พี่ยังไม่ค่อย พี เค พี่อะ พี เค น้อย
ผมไม่เคยเลย
เพราะพี่อะ สงสารแฟนคลับพี่
มันต้องมาส่งกันใช่ปะ
เออ ทุกคนจะอัดกันแบบ สู้กันอะ แล้วบางทีมันแบบมันกดดันเว้ยบางทีเราไปอยู่ทีมของ พี่คนนี้แล้วเราทำแต้มให้เขาได้น้อยอะ
อืมอืมอืม
เราก็แบบเกรงใจ
พี่ พี่รู้ป่ะว่าผมอ่ะ คือสงสารแฟนคลับก็ไม่สงสารผมนะแฟนคลับก็ไปส่งของขวัญให้คนอื่นไปเรื่อย
เพราะเราไม่ พี เค ไง
เออแฟนคลับก็คือแบบไปส่งให้คนอื่นไปเรื่อยแล้วก็ผมรู้ได้ไงรู้ป่ะคือเลเวลเขามัน up ขึ้นไงผมก็เลยรู้
อ่า
เออ
ไม่เป็นไรหรอก เราก็คิดซะว่าแฟนคลับเราเป็นคนใจดี
ไม่ได้ เออไม่ได้ฟ้องไม่ได้ฟ้องพี่ตั้มฟ้องที่ไหน
ไม่ต้องฟ้อง พี่รู้
น่ะเห็นปะพี่ตั้มยังรู้เลย
เดี๋ยวตั้งไหนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีคนพิมพ์อะไรมาสักอย่างเดี๋ยวพี่รออ่านเนี่ย แจมเนี่ย
โอ้ไอคนไอ้คนที่บอกว่าไม่เลยไม่เลยเดี๋ยวเลเวลแบบโอ้โหสิบกว่ากันทั้งนั้น
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าจะไป พี เค ให้คู่แจมไว้คู่แจมไว้อ๋อแจมไม่เคย พี เค เลยเหรอ
ไม่เคยครับไม่เคยเลย
ถ้าเองไปอ่ะเองสู้ได้
ไม่เคยเลยไม่เคย พี เค เลย
ไปเชื่อพี่ พี่มั่นใจแต่ของพี่อ่ะยากเลย
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราสู้กันเราไม่ใช่หมายถึงว่าเราไปด้วยกันอ่ะ <laughs> เราไปสู้ด้วยกัน
สบายแต่ยังไม่ใช่วันนี้
เออไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวผมลงไปกินข้าวพ่อผมหิวข้าวมากเลยตอนนี้กินกินล่าสุดคือตอนบ่ายอะพี่
ไอ้แจ๊โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องถามหลังไมค์ลืมเกือบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ทักมาทักมา
มัน อะไรมันลึกไปจะถามว่าบ้านอยู่แถวไหนนะอ้าวไม่ได้ดิมันถามนี้ไม่ได้
อ๋อในกรุงเทพในกรุงเทพตอบได้
ฉลาดตอบเอ้ยนี่ได้เลยเร็วเร็วถือว่าเร็ว
ในกรุงเทพและเขตปริมณฑล
ใช่โอ้ยแสดงว่าบ้านอยู่ใกล้กันโอเค ดี
อ่าครับน่าจะอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวไว้หลัง ต้องกันนะ
โอเคพี่ตั้มเดี๋ยวผมเอ้ยพี่ตั้มมีคนชมว่าพี่ตั้มหล่อขึ้น
ใช่ไหมพี่ เนอะ แต่มันแล้วพี่ ผมอะเมื่อผมไลฟ์กับพระเอกอะพี่ ผมก็ไม่อยากเอาหน้าเข้าไปใกล้มากไงผมก็เลยต้องแบบนั่งไกลๆหน่อย
เฮ้ยได้ได้ได้ นะใกล้ๆก็ได้โอ้โหเท่วันนั้นนึกว่าจอห์นวิก
คือเซอะเซิงมากเซอะเซิง
เท่เท่พี่ตั้มผมมันเป็นทรงผมในฝันผมด้วยนะผมอยากทำแต่ว่าผมไปไม่ถึงจุดนั้น
ไม่ใช่ความอดทนมากเลยแจม
เออเข้าใจเลยอะ
ยาวอะแล้วเวลามันสักกลางคืนอะ ก็มันจะไดแห้งอะ
เออเข้าใจ
ทุกวันนี้ยังท้ออยู่นะแต่ มันชอบ มันมันต้องทนเว้ย
มันเท่มันเท่เออ
มันเอาหน่อยอะไร
เท่
เราอะเรานึกเวลาสระผมเวลาใดอะนึกไว้ว่า เฮ้ยคนชมเราเว้ยเงี้ย
เราอารมณ์เหมือนผู้หญิงไงผู้หญิงไงผมยาว
เฮ้ยน้องชายไปกินข้าวก็ได้
ๆได้ได้พี่เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้แบบเอ่อนั่งเล่นกับพ่อแป๊บนึงแล้วก็นอนแหละพรุ่งนี้งานเช้า
จัดไปจัดไปสู้ๆน้องชาย เจอกันบ๊าย
บ๊ายบายครับพี่
บายครับ
บายครับ
โอ้